นั่นแหละผู้ใดให้นะให้มาเอาไว้กิน
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายต่อมสิแกงปลาดุกกินแลงค่ะ มากินแลงนำยายต่อมเด้อค่ะ แกงปลาดุกใส่ผักชีผักกาด ซ้อมดอกผักกาดค่ะ แกงบ่ต้องคั่วมื้อนี้พี่น้อง ยายต่อมอยากกินแกงใส่ผักชีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำยายต่อมค่ะ แกงปลากินข้าวแลงกัน โดนเติบอยู่ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าได้คั่วเนาะ แกง อยากกินแกงแบบนี้แหมค่ะพี่น้อง แกงใส่ผักใส่ผักชีเฮาเนี่ยเนาะ แกงแบบเป็นน้ำๆ ซดคือสิมีแฮงสะดวกค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนค่ะ ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮา สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ มากินข้าวแลงกับแกงปลานำยายต่อมจ้า สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ กินนำยายต่อมเด้อค่ะเพื่อนๆ แกงปลา แกงปลาดุกใส่ซ้อมดอกผักกาดพี่น้อง ซ้อมดอกผักกาดแล้วก็ผักชีรวมค่ะ มีผักชีหน่อยหนึ่ง ซ้อมดอกผักกาดกำหนึ่งค่ะ ได้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง มา เฮามาตั้งกล้องกินเลยค่ะ มา มาจ้า มากินนำกันกับยายต่อมจ้า เพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง มา มาค่ะ มีแจ่วบักกอกนำค่ะ พริกสด แกงหอยนำจ้า อันนี้หลานสาวเอามาส่งค่ะ แกงหอยค่ะพี่น้อง มา มาจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ มาเด้อ มาเด้อ เพื่อนๆ โอ้ย พี่น้องกินจนสิอิ่มแล้วบ่ได้เปิดกล้อง สวัสดีค่ะ มา มาพี่น้อง
ครับ
มากินสิอิ่มแล้วแม่
กินข้าวแลงกับยายต่อม ชุมแพแซ่บบ้านๆ มื้อเนี่ย
มาค่ะ มา
บ่แม่นเปิดคลิป
อ้อม
เปิดคลิปแต่โดนแล้ว
อันบ่ ยายสต็อปไว้ลูก
อ้อมปลาดุกใส่ผัก
แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง
แจ่วใส่บักกอก
กินจน
แจ่วพริกสด
กินจนสิอิ่มแล้ว ลืมเปิดกล้อง
แกงหอยครับเนี่ย แซ่บ หลานสาวมาให้
แจ่วอันบักกอกก็แซ่บแซ่บอยู่ อายกล้องบ่ต้องกินอยู่ กินทีหลังเดี๋ยวตั้งแต่ถ้วย
ตาก็อายกล้อง
อายเลยเหรอ
ตาอายกล้องแม่นบ่
ตาบ่เคยอาย
อันนี้ กินสิอิ่มจนสิหมดถ้วยแล้วแม่
ตายังย่านบ่ได้เข้ากล้อง
มาเบิ่ง มาห่างไปเบิ่งเด้อนาที
ลองเย็บ
กินตั้งโดนคือ 2 นาทีนะ
เนี่ยปลาดุกมาใส่แจ่วจ้ำมัน โอ้ย แซ่บหลาย เออ น้องเดียนเอาสะเดามาให้คือบอกว่า
เอาลืมออกมากิน ลืมเขากิน สะเดามันจะแซ่บแซ่บ
สะเดาหวาน
สะเดามากับแกงกระบาดนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ
กินจนสิอิ่มแล้ว 3 นาทีนึง
เราไปเอาผักสะเดาก่อน
นั่นละเอียดไปได้ ไปหาอาบน้ำไป
แม่
สะเดาสดๆ ใหม่ๆ อยู่ค่ะพี่น้อง อ่ะ โอ้โห จะเปรี้ยวกรอบๆ เรา ผมปิ๊ดเลย กินต้องดู
พ่อโยเคยเล่นเกมอยู่แล้วมีคนใส่ไปล้างจานบ่ น้องซูเมอร์เลย น้องหมูใส่มาล้างจานอยู่เนี่ย พ่อโยเคย
กินนั่นนะ กินที่หมดเลย แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อ แซ่บๆ แลงกัน แกงปลา แกงปลาดุกใส่ซ้อมดอกผักกาด ผักชีลาว
บอกง่าย บอกคำใดฟังคำนั้น แต่เดี๋ยวนี้เว้าเป็นแล้ว แล่นเป็นแล้ว กินเป็นแล้ว ตะบ่ฟังนำเด้อ
แซ่บ
ก่อนน้องบ่รู้จักน้องดาวพาไปเป็น
แซ่บทั้งเผ็ด
ค่ะ
พริกเขียวพริกแดง ยังไม่เติมน้ำเลย
ลูกคุณ
กินไป เติมมั้ย
ว่า มา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ลาก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อิ่มแป้เลย เวลาสองเที่ยแล้วอิ่มหลาย
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง ลาพี่น้องก่อน
รู้มาบัดนี้มี
อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อ ฝากกดติดตามยายต่อมกินแซ่บแซ่บบ้านๆเลยค่ะ
นอนน้ำเย็นว่าหันไปเลยลูก
เขากินทั้งว่าพี่น้องเลย ขอโทษขออภัยจากไปแล้วจ้า
มาไปไม่ใส่เลยมา แปลมาให้ตาดิ ยังไม่กินข้าวอยู่วะ